เปิดที่มาวลียอดฮิต เราก็เท่ซะด้วยทีนี้ก็ลำบากว้าวุ่นเลย ต้นฉบับมาจากไหน ทำไมพูดแล้วหล่อเท่บาดใจชาวเน็ต จนกลายเป็นไวรัลฮิตทั่วบ้านทั่วเมือง คนแห่ cover ล้อเลียนเพียบ เราก็เท่ซะด้วยทีนี้ก็ลำบากว้าวุ่นเลย ประโยคสุดฮิตที่กำลังเป็นกระแสไวรัลทั่วทุกแพลตฟอร์ม หลายคนอาจจะงงว่ามันมาจากไหนวันนี้ทีมงาน TheThaiger หาคำตอบมาให้แล้ว วลีฮิตดังกล่าวมาจากเก้า จิรายุ ละอองมณี นักแสดงหนุ่มสุดเกรียน ซึ่งปัจจุบันผันตัวเป็นนักร้องนำวงรีโทรสเปกโดยวลีฮิตนี้เป็นหนึ่ง ในประโยคที่เก้าให้สัมภาษณ์ถึงความสัมพันธ์ระหว่างตนและแฟนสาว วีวิโอเลตวิโอเลตวอเทีย เมื่อเก้าถูกนักข่าวถามด้วยคำถามที่ว่าตั้งแต่มาเป็นนักร้องนำวงรีโทรสเปกมีแฟนคลับผู้หญิงมาห้อมล้อมเคยเกิดปัญหาหึงหวงกันบ้างไหม ซึ่งเก้า จิรายุก็ให้คำตอบไว้บาดใจชาวเน็ตซะเหลือเกิน ว่าไอ้เราก็เท่ซะด้วยอะทีนี้ก็ลำบากก็ว้าวุ่นเลยบางทีแบบไปเจอสาวสวยๆมากรีดกราดอะไรอย่างนี้ เธอจะเผลอใจบ้างไหมเขาก็มีถามเราแต่เราก็บอกว่าไม่เราไม่สนใจอยู่แล้ว เธอทำให้ผู้หญิงทุกคนบนโลกใบนี้สวยน้อยลง หลังจากคลิปสัมภาษณ์ดังกล่าวเผยแพร่ออกไปก็ถูกอกถูกใจชาวเน็ตอย่างมาก เพราะประโยคที่เก้าพูดมี inner ของความหล่อเท่ มีเสน่ห์บาดใจสาวๆ จนต้องพากันแชร์ลงในแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ โดยเฉพาะประโยคเด็ดเราก็เท่ซะด้วยทีนี้ก็ลำบาก ก็ว้าวุ่นเลยทีนี้ ที่คนนำไปทำคลิป cover ล้อเลียนจนเกิดเป็นไวรัลฮิตทั่วบ้านทั่วเมือง อย่างไรก็ตามความฮอตฮิตของประโยคดังกล่าวก็มีการนำไปทำคอนเทนต์ต่อยอดสร้างสีสันให้ตลกขึ้นใน TikTok อย่างแพร่หลาย เช่น การพลิกแพลงเปลี่ยนคำให้ตลกขึ้น นำมาล้อเลียนกับสถานการณ์ต่างๆ ในชีวิตประจำวันรวมถึงนำตั้งเป็นแคปชั่น status บนแพลตฟอร์มโซเชียลอาทิ ไอเราก็จนซะด้วยสิว้าวุ่นเลยทีนี้ ไอเราก็เด็กผีซะด้วยว้าวุ่นเลยทีนี้ เราก็โดนเจ็ดถึงศูนย์ซะด้วยว้าวุ่นเลยทีนี้ ไอเรามันก็ติดแอลกอฮอล์ซะแล้วอะลำบากเลยทีนี้ เราก็ติดปั่นซะด้วยว้าวุ่นเลยทีนี้ เรียกได้ว่าตอนนี้ค่อนข้าง mass มากเลยทีเดียว รู้แบบนี้แล้วอย่าลืมลองนำไปใช้กันดูนะคะ เดี๋ยวคุยกับเพื่อนไม่รู้เรื่องนะ